สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะกับเช้าวันพฤหัสนะคะที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพฤษภาคมสองห้าหกสามนะคะก็ใกล้แล้วนะคะใกล้วันศุกร์แล้วนะคะจะเป็นวันเสาร์แล้วนะคะพี่ๆที่ทำงานอยู่ก็ได้พักผ่อนเนาะเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะอยู่กันเสาร์อาทิตย์นะคะจะได้พักผ่อนแล้วใกล้แล้วเนาะที่สำคัญวันนี้นะคะฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเวลาทางช่องนะคะมีข้อมูลดีๆเด็ดๆนะคะจะได้ไม่พลาดก่อนใครเลยนะคะวันนี้นะคะเจอหน้าหนูอีกแล้วนะคะพี่ๆบอกว่าทำไมปากแดงนะไม่ได้ปากแดงอย่างเดียวนะคะใจก็แดงนะคะเพราะว่าใจแดงๆนะคะมีพี่ๆเสมอนะคะ <laughs> มีเขาเรียกแจกใจเสมอแจกใจเสมออ่าไม่มีอะไรมากเลยค่ะวันนี้ไร้สาระจริงๆเลยค่ะวันพี่ก็บอกว่าวันนี้จะรับชมข้อมูลใช่ไหมว่าหนูจะคำนวณอะไรให้ฟังใช่ไหมคะวันนี้นะคะเจอหน้าหนูก็มีแค่ฮานอยนะคะกับฮานอย วี ไอ พี เท่านั้นนี่ก็ยินดีด้วยนะคะเมื่อวานใครได้มั่งสำหรับฮานอยเมื่อวานเดี๋ยวเราไปดูผลก่อนเลยค่ะว่าวันที่ยี่สิบนะคะพฤษภาคมสองห้าหกสามฮานอยนะคะธรรมดาสามตัวบนออกสองหกห้านะคะร่างออกแปดห้าเมื่อวานนะคะใจเด็ดมากหน่วยนะคะ <laughs> ฟันแปดเม็ดเดียวนะคะเนาะฟันแปดเม็ดเดียวนะเจาะแปดห้านะคะใครรู้นะคะใครเล่นเจาะก็ยินดีด้วยนะคะปรบมือให้หนูหน่อย <laughs> และปรบมือพี่ๆด้วยนะคะที่ยังตามกันอยู่นะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองนะคะอ่าที่ยังไปต่อกับหนูนะเพราะบางครั้งอ่ะเราก็คิดคำนวณเต็มที่นะคะบางครั้งเรามั่นใจเราก็จะบอกพี่ๆไปนะคะเนาะก็อย่างที่หนูบอกแหละค่ะว่าเราไม่ได้กันมานานแล้วเมื่อวานเราได้เราก็ยินดีด้วยนะคะเรามาดูสิคะว่าวันนี้วันที่สิบห้านะคะพฤษภาคมสองห้าหกสามนะคะเด่นแรกเราได้อะไรเราลองมาอีกฟันเม็ดเดียวนะอีกวันหนึ่งนะมาไม่มาค่อยว่ากันเรามาฟันสองตัวเหมือนเดิมดีกว่าไหมคะนะเอาแบบไปเล่นแบบว่าขำๆพอนะดูแบบมีความสุขพอค่ะอย่าไปเล่นแบบเครียดนะคะอย่าทำอะไรที่เราเครียดนะคะนะเรามาดูสิคะว่าเน้นแรกเราจะได้อะไรนะคะสามตัวสามสามชุดนะคะเน้นแรกสามชุดนะคะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งห้าลองหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามกันหนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะก็เช่นเคยนะคะฟันเม็ดเดียวหนึ่งแปดฟันเม็ดเดียวเลขหนึ่งนะคะเนาะก็ฝากพี่ๆรับชมจนจบด้วยนะคะมาค่ะสามตัวกันต่อเลยนะคะ แปดหนึ่งสองนะคะ สามหนึ่งแปด สองหนึ่งเจ็ดนะก็ขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะที่ชมนะคะว่าทำไมน้องเอ๋สวยขึ้นนะคะปากแดงแดงนะคะก็ปากแดงนะคะไม่อยากทาปากดำนะคะเดี๋ยวใจดำ <laughs> มาค่ะต่อด้วยฮานอย วี พี นะคะเดี๋ยวจะยาวไปนะคะพี่ๆอาจจะทำงานเนาะแอบมาดูหน่อยนิดนึงนะเพื่อความแบบว่า อ่ามีความสุขในการทำงานแล้วกันนะคะเห็นหน้าหนูบางท่านอาจจะมีความสุขในการทำงานหรือว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยเห็นหน้าหนูแล้วเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่นะคะมาค่ะ เรามาลุยกันต่อเลยนะคะกับฮานอย วี ไอ พี นะคะเมื่อวานเราดูสิคะว่าวันที่ยี่สิบนะคะพฤษภาคมสองห้าหกสาม วี ไอ พี สามตัวบนออกแปดสองเจ็ดนะคะล่างออกสามสี่นะคะ เรามาต่อกันสิคะว่าวันนี้ เราจะได้อะไรเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูเปิดข้อมูลสักครู่นะคะ อ่าพร้อมกันหรือยังนะคะวันที่สิบเอ็ดนะคะมาแล้วนะเด่นแรกนะคะหนึ่ง ลองสองฟันสองตัวค่ะ เน้น หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า ลอง สองห้า สองเก้า สองสาม กัน หนึ่งสี่ สองแปด ปิ้งปิ้งปิ้งสบตาสักนิดนะคะแล้วก็ไปต่อค่ะ เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสอง เก้าสองห้านะคะก็ชื่นชอบ อย่างไหนก็เล่นไปนะคะก็เราก็นำข้อมูลดีๆมานำเสนอพี่ๆทุกวันนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลนะคะสำหรับหุ้นต่างประเทศอ่ะขออภัยหุ้นต่างประเทศนะคะก็สามารถไปติดตามได้ทางแฟนเพจคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ Facebook นะคะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้หนูลาไปก่อนนะคะขอพี่ๆมีความสุขในการทำงานนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะคะมีแต่เงินมีแต่ทองนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและประสบความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ